นี่น่าจะเป็นคลิปวิดีโอนะคะที่ทำให้คุณผู้ชมเห็นแล้วเนี่ยนึกถึงตัวเองเลยนะคะถ้าหากวันไหนที่จะต้องเดินทางหรือว่าใช้ทางเท้าแล้วเจอกับเหตุการณ์แบบนี้ค่ะถือว่าเป็นปัญหาในขณะนี้เพราะว่าทางเท้าถูกเบียดเบียนนะคะจากการขับขี่รถจักรยานยนต์บนทางเท้าวันนี้จะเป็นเรื่องที่เราจะมาพูดคุยกันนะคะว่ามีปัญหาแบบนี้จะแก้ไขอย่างไรได้บ้างและในทางกฎหมายเนี่ยมีความผิดอย่างไรบ้างซึ่งวันนี้ค่ะเราก็มีตัวแทนนะคะจากน้องๆที่เข้ารวมกลุ่มกันนะคะเพื่อที่จะต่อยอดในเรื่องของการทำให้ทางเท้ากลับคืนสู่คนเดินนั่นเองค่ะวันนี้ได้รับเกียรตินะคะจากน้องๆนะคะเป็นนิสิตจุฬามาร่วมกับรายการของเรานะคะในวันนี้สวัสดีค่ะ
เนี่ยค่ะ
สวัสดีครับ
มีนะคะน้องดนธิดาโคสกิจเจขอแวโคสกิจเจริญนะคะแล้วก็มีน้องนพคณาคุณรักษาน้องพลอเพลินเตชะนิธิสวัสดิ์น้องโชสิตาเขมวัฒน์นะคะโดยทั้งหมดเนี่ยเป็นนิสิตนะคะชั้นปีที่ 5 ของภาควิชาสถาปัตยกรรมภายในคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนั่นเองค่ะอาจารย์วันนี้
ครับผมเพราะอะไรทำไมน้องถึงคิดว่ามอเตอร์ไซค์เนี่ยจึงเป็นปัญหาครับ ใครตอบก็ได้ก่อนครับ เริ่มต้นเลยครับ
เหมือนเคยมีประสบการณ์นะคะเดินเดินบนทางเท้าแล้วก็มีมอไซค์บีบแตร
ยังไงครับ ครับ ครับ
แล้วเพราะเราแกล้งเดินช้าค่ะ
ค่ะ
ครับ
เขาก็ว่าเราว่าแบบเอ้ยทำไมไม่หลบเขาจะรีบไป
เราแกล้งเองใช่ไหมอ๋อแล้วเป็นไงครับ
เขาแล้วแบบเราก็แบบงงว่าอ้าวนี่เราผิดเหรอแบบ <chuckles> ทั้งโดนบีบแตรทั้งโดนด่าเลย
ครับ ครับ
<chuckles>
แล้วเราทำไงครับ
ทำอะไรไม่ได้ก็หลบให้เขา
ตอน อ๋อครับ
ทีนี้ในส่วนที่มาของคลิปบ้างคลิปนี้เนี่ยเป็นคนทำกันเองใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ทำไมถึงทำคลิปนี้ออกมา
เหมือนมันเป็นแผนการรณรงค์ของเราอะค่ะว่าเราจะรณรงค์โดยการ เผยแพร่ในสื่อออนไลน์อะค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ทำออกมาว่าเราจะทำเป็นโปสเตอร์ก่อน
ครับ ครับ
สามแบบอะค่ะ
ครับ
แล้วก็อันที่4ก็คือจะทำเป็นเหตุการณ์จำลองให้กระตุ้นให้คนแบบรู้สึกมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ
ในส่วนนี้ก็คือทำเพราะว่าอยากให้เป็นการรณรงค์
ค่ะ
ครับ
ทีนี้ประเด็นเนี่ยค่ะมันก็มีอยู่ว่า จากการที่เราไปทำมาเราพบอะไรบ้างวันนี้ถ่ายทำเลยเจอไหม
อืม
เจอค่ะ
เจอค่ะ
เจออะไรกันบ้างไหนเล่าประสบการณ์ครับ
ค่ะก็ อย่างแรกที่ระหว่างถ่ายทำเลยอะค่ะก็คือจะมีแบบมอเตอร์ไซค์วิ่งบนทางเท้าตลอดเวลาเลยค่ะ
ครับ ครับ แล้วเราแอบถ่ายไหม
ระหว่างที่เราถ่ายใช่ค่ะ
ใช่
เราก็ถ่ายกัน
ก็คือในวิดีโอก็คือเป็น
ครับ
เป็นภาพจริง
ภาพจริงค่ะ
ครับ
ค่ะ แล้วก็พอเวลาเจอความรู้สึกแบบนี้มันก็ยิ่งสะท้อนใจไปอีกนะว่า เออเนี่ยฉันอุตส่าห์มาถ่ายนะเพื่อที่จะไปรณรงค์ยังจะทำกันอีกใช่ไหม
ครับ
อ่ะทีนี้นะคะในเรื่องของแผนการรณรงค์น้องบอกว่ามีแผนแสดงว่าอันนี้คือเริ่มต้นหรือเปล่าหรือมีอะไรเพิ่มเติมอีก
ช่วงตอนแรกคือเราเริ่มจากการทำแบบสอบถามก่อน
อื
อ๋อ
ว่า
ม
ครับ
คือเหมือนเราต้องถามคนทั่วไปก่อนว่าเขาคิดเห็นอย่างไร แล้วก็นำผลจากแบบสอบถามเนี่ยมาทำเป็นโปสเตอร์
ค่ะ
ซึ่งโปสเตอร์ก็คือจะมีอยู่
ครับ
4 เซต
อืม
ในพวกเซตต่างๆเนี่ยเราก็จะให้ข้อมูลทั้งทางด้านพวกกฎหมาย แล้วก็ข้อปฏิบัติตนในการ ปฏิบัติตนเมื่อเจอ
เหตุการณ์แบบนี้
เหตุการณ์แบบนี้ แล้วก็เสร็จแล้วพอเราปล่อยโปสเตอร์ไปหมดแล้วเราก็มาทำคลิปวิดีโอเพื่อรณรงค์ต่อค่ะ
อืม ค่ะทีนี้อันนี้คือแผนในขั้นต่อมาแล้วมีแผนในอนาคตยังไงบ้างมีแผนในอนาคตยังไงบ้างเอ่ย
ครับ
ในอนาคตก็อยากจะให้แบบก็คือตอนนี้ก็คิดว่าแบบประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งแล้วแต่ว่าก็อยากให้ผู้ที่มีแบบอำนาจอะไรอย่างเงี้ยค่ะเข้ามาช่วยดูแลแล้วก็รณรงค์กันต่อไปแล้วก็แบบ
ค่ะ
น่าจะ
เห็นผลทีนี้ในส่วนของผลตอบรับอย่างที่บอกมันมีผลตอบรับกลับมาผลตอบรับเป็นยังไงบ้างหลังจากที่ทั้งรณรงค์ด้วยโปสเตอร์ไปแล้วแล้วก็เอาลงยูทูบด้วยใช่ไหมเป็นยังไงบ้าง
เออ ครับ
ผลตอบรับก็ดีเกินคาดค่ะ
ยังไงบ้างยังไงบ้าง
ครับ
ยังไงบ้าง
เขาคอมเมนต์เหมือนหนักหน่วงกันเหมือนในพันทิปอะไรอย่างงี้ไหม
ใช่
<chuckles>
คือตอนแรกเราลงแค่เป็นเพจทวงคืนทางเท้าอะค่ะ
เออ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็มี feedback มาค่อนข้างดีเขาก็จะ
อืม
แนะนำว่าเราควรจะปรับปรุงอะไรยังไงอย่างเช่นในส่วนข้อมูลในโปสเตอร์อย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
ทำให้มันเคลียร์ขึ้น
ครับ
อืม
พอไปเผยแพร่ต่อเขาก็รับสื่อเนี่ยได้ชัดเจนนะคะ
ชัดเจนคือตรงมากขึ้นแล้วก็เข้า
ใช่
ครับ
ใจง่ายใช่ไหม
ค่ะ
ครับ
ใครเป็นคนดูแลในเรื่องของการทำสื่อโดยตรงหรือว่าช่วยๆกันยังไงบ้าง
ครับ
ก็ช่วยกัน
ช่วยกันค่ะ
อืม
ครับ
อืมมีคนออกแบบช่วยกันอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแล้วเวลาเอาไปแจกล่ะเอาไปยังไงบ้างอะอย่างโปสเตอร์
ช่วยกัน คือเราโพสต์ในเพจอะค่ะก็คือ
ค่ะ
ครับ
เราแค่เหมือน
เน้น
เน้นตัว
เน้นโซเชี
Facebook เป็นหลัก
อื
ยลอะค่ะ
ครับ
ม
ก็คือไม่ได้ไปแจกทางเท้าอะไร
ไม่ไม่
ไม่ค่ะ
นะครับ
อ๋อ
ครับเพราะว่าอาจจะอันตรายด้วย
ใช่
ใช่
นะครับผม
ค่ะแล้วเราคิดว่าแบบการที่เราโปรโมทผ่านสื่อออนไลน์มันสามารถแบบเข้าถึงได้
ใช่ค่ะ
เร็วกว่า
ทุกวัยแล้วก็
ครับมีคน
อืม
เร็ว
กดไลค์เยอะไหมครับ
ก็เยอะพอสมควร
ก็เยอะ
โดยเฉพาะ YouTube นี่เข้าไปเยอะไหมฮะ
ออกก็พันกว่าค่ะแต่
พันกว่านะ
อืม
ว่าเหมือนว่ามีคนเอาไปแชร์
แชร์
แชร์ต่อ
แบบเป็นคนดังเอาไปแชร์ต่อให้ก็เลย
ต่อ
อ๋อ
แบบกระจายเร็วขึ้น
อืม
ครับ
อืม
น้องคิดว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงประเทศเราเนี่ยมันถึงมีอย่างเงี้ยลักษณะเงี้ยครับมีการขับขี่
อืม
บนทางเท้าเงี้ย คิดว่าเป็นเพราะอะไรอะครับ
เหมือนว่ากฎหมายเมืองไทยมันยังไม่เข้มมันยังไม่แข็งพออะค่ะเหมือนว่ามี
ค่ะ
ครับ
ไว้อย่างนั้นมีไว้แต่ว่าไม่ได้ใช้จริงๆ
ครับ
อืม
ครับ
แล้วก็พอแบบเหมือนมีคนทำขึ้นก็อะลุ่มอล่วยกันว่าเออไม่เป็นไรไปเหอะครั้งแรกครั้งที่สองอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ ครับก็
อืม
แล้วเหมือน
มีคนครับก็มีคนบอกนะครับว่าเขาบอกว่าทางเท้าเนี่ยของเราเอาไว้ขายของ
อืม
แต่ถนนเนี่ยเอาไว้เดิน ถูกไหมครับก็
เออ
ตัวผมเองก็เคยเจอ
ใช่
นะครับก็คือแบบมีมาเหมือนคุณเหมือนน้องเลยคือว่า
เหมือนน้องๆเนี่ยเจอเหมือนกัน
เขาขับรถมาข้างหลังแล้วก็บีบแตรเรา
ใช่
หันหน้าไปเรากลายเป็นคนผิดเอง
ถูก
แล้วเราต้องหลบให้เขา
ถูกนะทั้งๆที่บางที่เนี่ยอย่างป้ายรถเมล์ทั้งๆที่เป็นป้ายรถเมล์นะก็ยังโดนบ่นว่าเอ๊ะฉันมายืนขวางตรงป้ายรถเมล์แล้วฉันจะไปยืนรอตรงไหน
นะครับ ครับ ครับ
<chuckles> ใช่ไหม
ใช่
อันนี้คือความคับข้องใจที่มันเกิดแล้วหนูคิดว่ามันจะมีโอกาสเกิดอุบัติเหตุอะไรได้บ้างถ้าสมมติมันยังมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นต่อไป
มันก็มีโอกาสเกิดขึ้นทุกวันอยู่แล้วอะค่ะเพราะว่า
อืม
คนที่ขับเขาก็ เหตุที่เขาขับก็เพราะว่าเขาไม่ได้มีจิตสำนึกต่อส่วนรวมเขาก็เห็นแต่ส่วนตัวค่ะเพราะฉะนั้นเขาทำไปเขาก็ไม่ได้คิดว่ามันจะแบบผิดหรือว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น
อืม นี่ก็คือในส่วนของน้องๆนะคะที่มองเห็นถึงปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะอาจารย์แต่ว่าเดี๋ยวในช่วงหน้าเราจะมาคุยกันค่ะว่าในเมื่อน้องๆบอกว่ากฎหมายอาจจะเบาไปกฎหมายเป็นยังไงนะเดี๋ยวมาดูกันนะคะโดยเราจะสอบถามนะคะทางเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยแล้วก็ให้อาจารย์วิรัตเนี่ยช่วยเสริมด้วยว่าจริงๆแล้วข้อกฎหมายในเรื่องแบบนี้เนี่ยนะคะควรจะมีอย่างไรบ้างส่วนในช่วงนี้นะคะเดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่ค่ะ
ครับ ครับ ได้ครับ
กลับเข้ามาในช่วงนี้นะคะเราจะมาติดตามกันต่ออย่างที่บอกนะคะว่ามาดูเรื่องของกฎหมายกันบ้างค่ะว่าเป็นอย่างไรนะคะได้รับเกียรติจากทางด้านพันตำรวจเอกภูสิทธิ์วิเศษคามินนะคะซึ่งท่านเป็นรองผู้บังคับการตำรวจจราจรวันนี้ให้เกียรติกับเรานะคะจะมาตอบข้อสงสัยว่าในเรื่องของการนำรถจักรยานยนต์ไปขับบนทางเท้าเนี่ยมีความผิดอย่างไรบ้างสวัสดีค่ะท่าน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะสำหรับในเรื่องนี้อยากทราบว่าในเบื้องต้นค่ะความผิดของผู้ที่นำรถขึ้นมาขับขี่บนทางเท้าเนี่ยมีความผิดอย่างไรบ้างคะ
ครับการขับขี่บนทางเท้าเนี่ยผิดตามพรบจราจรบกมาตรา
ค่ะ
43 วงเล็บ 7 นะครับก็คือห้ามเดินรถบนทางเท้านะฮะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ส่วนโทษเนี่ยก็ปรับตั้งแต่400 ถึง 1,000 บาทครับผม
ครับ
ก็คือโทษเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 400 ถึง 1,000 บาทนะคะ
ครับ
ถือว่าเป็นโทษที่ไม่ได้มีความรุนแรงมากนะคะแล้วก็มีข้อลงโทษอื่นๆอีกไหมคะอย่างเช่นริบใบขับขี่หรือเปล่า
ข้อหานี้ ไม่ยึด ครับ
ครับ
ค่ะ นอกจากจับปรับเนี่ยนะคะมีมาตรการอะไรเพิ่มเติมไหมคะที่จะช่วยแก้ไขไม่ให้เกิดปัญหานี้ขึ้นนะคะ
ครับจริงจริงๆแล้วเนี่ยการจับกุมหรือการลงโทษเนี่ย เราไม่อยากทำตรงนั้นอยากจะให้ใช้รถใช้กับใช้ถนนเนี่ยร่วมกันระหว่างผู้ขับขี่รถกับคนเดินเท้านะฮะก็คือซึ่งตาม concept ของพรบจราจรตรงเนี้ยนะฮะก็คือถนนมีไว้ให้รถวิ่งนะฮะทางเท้าก็มีไว้ให้คนเดิน
ครับ
ค่ะ
นะฮะถ้าทั้งผู้ขับขี่นะฮะแล้วก็ คนเดินเท้าเนี่ยรู้จักหน้าที่ของตนเองนะฮะ
อืม
ก็จะไม่เกิดปัญหานี้หรอกตำรวจเนี่ยเราเป็นกรรมการกลางนะฮะเพื่อความปลอดภัยของประชาชนที่เดินเท้าอยู่นะฮะ
ค่ะ
ครับ
ซึ่งอยากจะให้เป็นการรณรงค์นะฮะว่าอย่ามาใช้ทางเท้าเลยนะฮะ
ครับ
อืม
เอาให้ประชาชนให้เด็กนักเรียนนิสิตนักศึกษาเดินนะฮะโดยเฉพาะ สถานีรถไฟ BTS ต่างๆทางขึ้นทางลงเนี่ยนะฮะเพราะว่า
ค่ะ
ครับ
เดือดร้อนจริงๆนะฮะ
ครับ
ส่วนมาตรการในการจับปรับหรืออะไรต่างๆเนี่ย
อืม
จริงๆเนี่ยนะฮะถ้าเรา รู้ข้อกฎหมายนะฮะถูกต้องนะฮะว่าอย่าไปล่วงละเมิดกับ คนเดินเท้าเขาเลยมันก็จะเกิดจิตสำนึกได้นะฮะ
ท่านรองคะเรื่องที่บอกว่ามีการดำเนินการไปตอนนี้ดำเนินการไปถึงตอนไหนแล้วแล้วก็ผลตอบรับเป็นยังไงบ้างคะสามารถทำให้มันลดลงไปได้หรือยัง
ที่เรียนให้ทราบจริงๆแล้วเนี่ยการจับหรือการปรับเนี่ยมันไม่ใช่วิธีการทางเดียวที่จะให้คนอยู่ร่วมกันได้นะฮะ
ค่ะ
อยากจะให้เกิดการรณรงค์นะฮะรู้จักหน้าที่นะฮะว่ารถควรจะวิ่งบนถนน
อืม
ทางเท้าเนี่ยควรจะให้ประชาชนเนี่ยที่ต้องการเดินเนี่ยเดินนะฮะเพราะฉะนั้นมันต้องอย่างนี้ก็ต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งนะฮะ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยการจับหรือว่าการอะไรเนี่ยไม่ใช่วิธีการอย่างเดียวที่เราทำนะฮะ
อืม
ครับ
ค่ะ
ก็จะตักเตือนนะฮะบางครั้งเราจะตักเตือนก่อนที่เขาจะกระทำผิดเราก็ตักเตือน
ครับ
นะฮะ
ค่ะ
ก็จะใช้วิธีอันเนี้ยควบคู่กันไปนะฮะก็วันนี้หลังจากเปิดปฏิบัติการแล้วเนี่ยก็ประชาชนก็ส่งข่าวสารมาเยอะแยะเลยนะฮะในเรื่องของความเดือดร้อนต่างๆนะฮะ
ครับผม ครับ ครับ ครับผม
ค่ะ
ครับ
ที่ต้องทำงานในตอนนี้รูปถ่ายเต็มเลย
ครับครับท่า
<chuckles> ค่ะ
นรองครับในกรณีที่ประชาชนเห็นการกระทำความผิดเนี่ยสามารถส่งเรื่องไปได้ที่ท่านเองโดยตรงหรือว่าที่ไหนได้บ้างครับ
ที่เว็บไซต์ของทางกองบังคับการตำรวจจราจรนะฮะหรือว่าที่สะดวกที่สุดก็คือ1197นะครับซึ่ง1197เนี่ยจะบันทึกนะฮะข้อแนะนำข้อร้องเรียนการสอบถามเส้นทางแล้วก็จะ
ครับ
list เป็นรายวันนะครับส่งมานะฮะแล้วก็จะรวบรวมเป็นรายอาทิตย์หรือรายเดือนนะฮะ
ค่ะ
ครับ
ซึ่งข้อมูลตรงนี้ในความเดือดร้อนของประชาชนตรงนี้ตอนนี้ก็อยู่เป็นระดับหนึ่งนะฮะซึ่งติด top 10 มานะฮะทางผู้บังคับบัญชาท่านก็เลย รณรงค์ในเรื่องนี้ครับผม
ครับผม
อืม ค่ะเนื่องจากว่ามันเกิดปัญหาขึ้นแต่ว่าตอนนี้ตำรวจเองดำเนินการอยู่ขอให้สามารถทำให้ทางเท้าเนี่ยกลับคืนมาสู่คนให้ได้เดินกันอย่างสบายใจด้วยนะคะท่าน
ครับ ครับผม ครับ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
ครับผม ครับครับสวัสดีครับ
ครับผม
ค่ะต้องขอขอบคุณทางด้านพันตำรวจเอกภูสิทธิ์วิเศษคามินนะคะรองผู้บังคับการตำรวจจราจรวันนี้ที่ให้ข้อมูลในเบื้องต้น
ครับ ครับ
แล้วก็ตำรวจเนี่ยดำเนินการแล้วเรื่องของความผิดถ้าเกิดสมมติว่าเกิดอุบัติเหตุบนทางเท้าล่ะอาจารย์
ครับ ครับจริงๆแล้วเนี่ยต้องเรียนตรงนี้นะครับว่าบนทางเท้าเนี่ยชัดเจนเลยว่าห้ามรถยนต์เลยหรือว่ามอเตอร์ไซค์ก็ห้าม
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับเป็นความผิดทั้งหมดนะครับเพียงแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยเราก็มีการอลุ่มอล่วยกันคือบางทีรถไม่อยากจะสวนทางก็มาขึ้นฟุตบาทเพื่อความสะดวก
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
อะไรต่างๆนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าอย่างเป็นประเทศไทยเราก็อลุ่มอล่วยนะครับแต่ถ้าในต่างประเทศอย่างเช่นในสหรัฐอเมริกานะครับตรงนี้เขาไม่ยอมเลยนะครับมีกฎหมายแล้วเขาดำเนินคดีกับทางรัฐด้วย
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ย ถ้าเราจะใช้เรื่องกฎหมาย นะครับถ้าเราใช้เรื่องกฎหมายเนี่ยมันก็อาจจะทำให้เขาไม่สามารถที่จะ ปรับได้อย่างเดียวหรือว่า
อืม
ในถ้าเกิดเราดำเนินคดีอย่างเดียวเนี่ย
ค่ะ
ผมว่าทางประชาชนก็อาจจะรู้สึกว่า มันรังแกหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับผมว่าจริงๆแล้วอาจจะต้องเป็นการรณรงค์กันนะครับเพื่อจะให้ประชาชนเนี่ยสามารถที่จะอยู่ร่วมกันได้
อืม ค่ะ อืมต้องสร้างจิตสำนึกนะคะแต่ว่าอย่างที่บอกก็ยากอยู่เหมือนกันทีนี้เหลือทางน้องๆบ้างนะคะอยากจะให้น้องๆเนี่ยบอกเพิ่มเติมว่าแผนในเรื่องของการรณรงค์ต่อไปมีอะไรต่อ
นะครับ ครับ ครับ
เหมือนตอนนี้มันก็เกิดเป็นกระแสแล้วอะค่ะ
ครับ
อืมๆ
ครับ
แล้วเราก็ แล้วคือตำรวจเขาก็เริ่มจับแล้วเราก็อยาก
ครับ
อืม
ให้แบบเขา แบบเป็นคือไม่อยากให้ทำเพราะกระแสอะค่ะ
อืม
ครับ
อยากให้ทำต่อไปเรื่อยๆอะค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าถ้าทำเพราะกระแสเดี๋ยวมันก็วันหนึ่งมันก็กลับมาเหมือนเดิมอีกมันก็แก้
อืม
ครับ
ปัญหาไม่ได้จริงๆอะค่ะ
อืม
น้องรู้สึกยังไงกับโครงการของน้องๆที่ทำขึ้นมาครับ
เหมือน
อืม
รู้สึกยังไงเอาคนที่ไม่ค่อยได้พูดเท่าไหร่เอาน้อง
<laughs>
ว่าไงครับคิดว่ายังไงครับอ่ะน้องก็ได้ครับ
ก็รู้สึกดีใจที่ทางตำรวจเนี่ยได้เห็นความสำคัญกับ
ครับ
งานชิ้นเล็กๆของนักศึกษากลุ่มหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะ
แล้วก็ได้รับผลตอบรับที่ดีเกินคาดด้วย
อืม
ครับ
ค่ะ
อ่ะน้องครับ
แล้วโดยส่วนตัวหนูคิดว่าทำยังไงคนเขาถึงจะทำแล้วก็เลิกพฤติกรรมแบบนี้
เนี่ย ทำยังไงเหรอ
อืม
คืออยากให้เขามองว่าปัญหาของเขาอะค่ะที่แบบ
อืม
รถติดแล้วมาขับบนเนี้ยเขาสร้างปัญหาให้คนอื่นแทน
อืม
ค่ะซึ่งโดยส่วนตัวหนูเจอตลอดอะค่ะแล้วถ้ามีโครงการนี้ออกมาสำเร็จอะค่ะก็คือเราก็ดีกับเราแล้วก็ดีกับคนเดินเท้าทั่วไปด้วย
ค่ะ อืมอยากให้มองถึงสาธารณประโยชน์บ้างว่าจริงๆถ้าเกิดตัวเองไม่ทำเคารพกฎแล้วก็ไม่ได้ถึงแต่ความสะดวกสบายส่วนตัว
ครับ ครับ
น่าจะสร้างสิ่งดีๆให้กับสังคมได้มากกว่านี้เนาะแล้วก็ในอนาคตเราก็ไม่รู้เผื่อมันจะเกิดอุบัติเหตุอะไรอยากให้คิดกันสักนิดอันนี้นะคะก็คือความคิดของน้องๆที่อยากจะให้เกิดขึ้นแล้วเราก็เป็นกำลังใจให้ด้วยเพราะว่าน้องๆเนี่ยตั้งใจทำกันมากนะคะก็ถ้าเป็นไปได้
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
ขอให้โครงการนี้สำเร็จแล้วก็เราจะได้มีทางเท้าของเรากลับคืนมาเนาะค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะน้องๆนะคะ นิสิตชั้นปีที่ 5 ภาควิชาสถาปัตยกรรมภายในคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยที่ให้เกียรติกับเราในวันนี้นะคะขอบคุณมากนะคะ
ครับขอบคุณครับ
อยากให้คุณผู้ชมนะคะได้มีจิตสำนึกร่วมกันค่ะแล้วก็ทำให้สิ่งที่เป็นสาธารณประโยชน์เหล่านี้ค่ะได้มีโอกาสเกิดขึ้นจริงแล้วก็ให้คนทุกคนนั้นได้ใช้ประโยชน์อย่างมีความสุขร่วมกันนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆค่ะในการติดตามคุณผู้ชมมีเรื่องแบบนี้ก็สามารถนะคะร่วมกันรณรงค์ได้ค่ะผ่านทางแฟนเพจของเราก็ได้นะคะสน.บานเย็นนิวทีวีใน Facebook ของคุณผู้ชมเองหรือว่าจะส่งมาทางอีเมลก็ได้นะคะอีเมลของเรา banyen.newtv@gmail.com ค่ะหรือหมายเลขโทรศัพท์ 026155144 ส่วนทางด้านฮอตไลน์ก็สามารถโทรมาได้ตลอดเช่นเดียวกันนะคะ 0944858589 นั่นเองค่ะ
แล้วเรื่องร้อนๆก็จะกลายเป็นเย็นที่สน.บานเย็นครับพบกับผมทนายวิรัต หวังปิติพานิชครับ
และดิฉันเดินปราณจไหมกลางนะคะสำหรับวันนี้พวกเราทีมงานแล้วก็น้องๆต้องลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ